ครับคาร์ไบโปรดักต์นำเสนอ อีกหนึ่งคันนะครับ วันนี้เป็นรถ YARIS ATIV นะครับปีนี้ปี 2018 นะครับ YARIS ATIV คันนี้นะฮะของเดิมรถเนี่ยเป็นเบาะผ้า เราทำเป็นชุดสวมสวมทับของเดิมนะครับ อันนี้สีแดงมะเหมี่ยวนะฮะหรือว่าสีแดงเข้มนะครับทำตัวสวมดูแทบไม่ออกว่าเป็นตัวสวมนะครับนี่สวมทับของเดิม ด้านหลังเราก็ทำกระเป๋าสองข้างนี่นะครับ กระเป๋าสองข้าง ซ้ายขวานะครับ ได้ไนลอนนี่ก็เป็นได้ไนลอนเย็บอย่างดีนะครับสำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะนะครับนี่ผมถ่ายให้ดูส่วนข้างหลัง แล้วก็มาดูส่วนด้านหน้า นี่นะครับด้านหน้าถ่ายให้ดูชัดๆเลยนะครับ ซูมให้ดูใกล้ๆกันเลยนะฮะสำหรับงานของเราคาร์ไบโปรดักต์นะครับ YARIS ATIV คันนี้นะฮะก็เข้ามาที่ร้านนี่ก็รอรับกันได้เลยนะครับ ก็คือเราใช้เวลาทำงาน 3-4 ชั่วโมงแล้วก็ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็คือเรามีแบบตรงรุ่นอยู่แล้วนี่นะครับ อันนี้ก็มาพร้อมกับปูพื้นนะฮะตอนนี้เป็นปูพื้นสีดำได้แดงนะครับบอกว่าเป็นสีแดงนะฮะสีแดงมะเหมี่ยวนะครับ อันนี้หรือว่าแดงเข้มนะครับ ชอบสีไหนนี่มาที่ร้านนี่รอรับกันได้เลยนะครับอ่าลาดพร้าว 124 ซอยย่อยซอย 9 ลาดพร้าว 124 ซอยย่อยซอย 9 นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0809950637 0809950637 นะครับ มีสีให้เลือกกว่า 15 สีนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ